ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษและฮานอย VIP งวดประจำวันอาทิตย์ที่15พฤศจิกายน2563 Action สวัสดีนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับหรือว่าน้องบูมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างกับวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้นะฮะขับรถไปทำงานก็เห็นหลายๆท่านเดินทางนะครับท่านผู้ชม เดินทางไปเที่ยวนะครับช่วงนี้ก็ช่วง ปิดภาคเรียนด้วยนะครับสำหรับเด็กๆนะฮะก็พาครอบครัวไปเที่ยวไหนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยบอกกันไว้ได้นะครับว่าไปเที่ยวไหนกันบ้างเที่ยวที่ไหนมีที่ไหนน่าเที่ยวมั้งครับช่วงนี้หลายๆท่านก็พักผ่อนหย่อนใจนะฮะยิ่งวันอาทิตย์ด้วยบางท่านหยุดเสาร์อาทิตย์ก็พาครอบครัวกันไปเที่ยวนะครับบางท่านก็ยังต้องทำงานก็ต้องขอทุกท่านเนี่ยสู้ต่อไปนะครับในการใช้ชีวิตนะฮะ ถามว่าวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วก็หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ตามนะฮะเพราะว่าตัวเลขอาจจะหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับท่านใดตามไม่ตามผมไม่ว่านะฮะแต่ผมมาแบ่งปันฟรีนะครับผมมามีแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างเวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าลาวเข้า อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมไม่ร่วมแสดงความยินดีกับผมไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อย่าพูดคำหยาบนะฮะบางท่านพูดคำหยาบผมขออนุญาตบล็อกนะครับเพราะถือว่าไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเราอยู่กันแบบว่าเป็นพี่น้องนะครับเราไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากัน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดคำหยาบใส่กันนะฮะเราก็พูดดีต่อกันได้ครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับถามว่าผมให้กำลังใจพี่ๆท่านผู้ชมเสมอนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยพี่ๆ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับเมื่อวานเนี่ยผมหลุดทั้งหมดเลยผมต้องบอกแบบนี้นะ ก่อนที่มาจะพูดผลนะฮะถามว่าเครียดไหมบางครั้งผมก็เครียดนะเพราะเวลาเลขเราไม่เข้านะฮะก็หลายๆท่านติดตามอยู่นะครับบางท่านบอกว่าโหที่ตามไม่มาถ้าผมย้อนกลับไป แล้วที่มาทำไมไม่ตามถูกไหม <laughs> จริงไหมครับมันเป็นวัฏจักรนะฮะแต่ถามว่าไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ติดตามก็รับชมกันเฉยๆก็ได้นะครับมา วันนี้เรามาดูวันอาทิตย์ว่ามันจะหลุดอีกหรือเปล่า <laughs> เลขจะมาหรือเปล่าครับผมก็ทำเต็มที่นะฮะทุกการคำนวณเนี่ยทุกการวิเคราะห์ผมนะครับไม่ได้มีแบบ เล่นหรืออะไรนะผมจริงจังตลอดนะในการใช้ชีวิตจริงๆแล้วผมถือว่าเป็นคนจริงจัง อย่างหนึ่งนะฮะหลายๆท่านอาจจะมองผมแบบเฮฮาปาร์ตี้นะแต่ผมจริงจังกับชีวิต <laughs> 31755ครับลาวสตาร์หลุดท่านผู้ชมบอกอย่างนี้เลย คือเมื่อวานหลุดหมดเลยมันเป็นเหมือนประวัติการเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงว่าหลุดหมดนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามคุณเอได้ที่ช่องคนบ้าหวยเลยแน่นอนนะอ่ะไม่เป็นไรหลุดนะฮะ แล้วก็ มีอะไรหลุดอีก อันนี้ฮานอยปกติครับ10682หลุดครับต้องบอกแบบนี้เลยไปดูวิดีโอย้อนหลังกันได้ว่าหลุดจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมบอกว่าไอ้นุ่ม <laughs> เลขมันหลุดจะให้ลุงไปดูทำไมล่ะถูกครับก็ผมก็เลยมาแจ้งครับพี่ๆทุกท่านนะฮะต่อมาฮานอยพิเศษครับ61066โอ้ท่านผู้ชมผมให้77กับ44ดูดิออก6 <laughs> ทำไมช่างใจร้ายสลกรรมกับเราขนาดนี้เรารู้งี้ผมฟันเบิ้ลเวลาผมฟันเบิ้ลเนี่ยไม่มานะ ท่านผู้ชมว่าไหมคือมันไม่มาผมก็เลยแบบกันไว้แต่ผมคิดว่าเลขมันน่าจะมาแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ มันก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆฮะ <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อครับ ฮานอย VIP ครับโอ้โห ยาวยัน VIP เลยท่านผู้ชม03946จากการวิเคราะห์หลุดอีกแล้ว โอ้โหมันน่าแบบทำเต็มที่แล้วนะถามว่าทุกการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมทำเต็มที่เลยเรามาดูกันวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์นี้คือแบบ อ่ะเพื่อความรวดเร็วกันเลยครับท่านผู้ชม ต้องอย่างน้อยเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมาสักหนึ่งอันหรือว่าช่วงนี้ดวงผม drop หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะเราเริ่มที่ฮานอยก่อนเลยฮะผมเรียงตามตารางไม่ขอเขียนผลเลยนะ วันนี้วันที่15นะครับพฤศจิกายน2563นะครับฮานอย ปกติฮะท่านใดยังติดตามแล้วก็รับชมผมอยู่ อ่ะเรามาดูพร้อมกันครับหรือว่านำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับไม่ต้องติดตามผมมากก็ได้นะฮะถ้าผมหลุดนะฮะผมเป็นแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะผมตามต่อที่3ครับ เรามาดูฮะว่า3เนี่ยผมจะมีอะไรกันบ้างครับวันนี้นะฮะ34 37นะครับ32ฮะ ก็ไม่ต่างกับชุดเมื่อวานเลยนะเพราะสูตรมันได้แบบนี้นะผมก็คิดไปตามสูตรฮะ31ครับ30 39ครับ นี่ฮะ6ตัวอีก2ตัวจะเป็น35ครับ ปิดกันด้วย38นะฮะ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเขียนข้างๆนี้ก็ได้ครับ6 3 7ครับ6 3 4 6 3 2หลักร้อยให้6ตัวเด่นให้3นะครับการวิเคราะห์นะฮะสำหรับฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ วันนี้ขอไปแบบรวดเร็วนะฮะท่านผู้ชมถามว่าเลขมีเข้ามีหลุดนะครับทำเต็มที่นะฮะต่อมาตามกันต่อด้วย เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ15 2 5 6 3ลาวสตาร์ครับท่านผู้ชม ลาวสตาร์นะฮะ ออกรอบเวลา 15:30 น.นะครับลาวสตาร์วันนี้นะฮะให้2แล้วก็3ครับ ชุดแรกครับ28ฮะตามต่อกันด้วย23ปิดท้ายกันด้วย27ท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามกันไปได้เลยนะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปเที่ยวไหนนะฮะช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะเที่ยวกันอย่างมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ แล้วก็นี่ครับท่านผู้ชมก็ดูตามไปเลยนะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ528ครับ523ปิดท้ายด้วย527ครับหลักร้อยให้5ตัวเด่นให้2นะฮะการวิเคราะห์นะครับลาวสตาร์เนี่ยจบลงไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าโอเคนะฮะ อ่ะเรามาดูกันต่อครับว่าการวิเคราะห์ต่อไปจะเป็นอะไรครับก็เหลืออีก2การคำนวณ2การวิเคราะห์นะครับได้แก่ฮานอย VIP ครับ15 นาฬิกานะครับไม่ใช่ 15 พฤศจิกายนนะ2563นะครับ ไม่ใช่อีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้ สมองเบลอเลยนะฮานอย VIP ครับ 19:30 น.โดยประมาณนะจ๊ะฮานอย VIP วันนี้ตามกันต่อที่0แล้วก็1ครับ อ่ะเราดูว่าวันนี้จะมากันไหม01ครับ09ปิดท้ายด้วย07นะฮะ ตามกันต่อด้วย19 12ปิดท้ายด้วย13ครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็น04 1888ท่านผู้ชมบอกว่าจะแอคโคทำไมเนี่ย3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ801 809 807หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้0นะครับการวิเคราะห์ฮานอย VIP ก็จบลงไปแล้ว อ่ะ ชุดสุดท้ายได้แก่อะไรเอ่ยฮานอยพิเศษครับ15 พฤศจิกายน 2563ฮานอยพิเศษวันนี้นะ 17:30 น.เลขที่ออกหมายเลข1 <laughs> จงมา13 19 12ต่อมานะครับ46 82 55ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันเป็นสูตรนะฮะต่อมาครับ15 11 3ตัวจงออก713หรือว่าจะเป็น719ไม่แน่ก็จะเป็น712จะมาหรือเปล่าเรามารับชมกันนะครับหลักร้อยให้7ตัวเด่นให้1นะฮะการวิเคราะห์ฮานอยวันนี้จบไปทั้งหมดแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ท่องเที่ยวปลอดภัย ห่างไกล อะไรเอ่ย <laughs> ก็ลาไปก่อนครับ